มาแล้วเลขเด็ดลาล่าธัญญางานบวงสรวงส่งพญานาคจำศีล เดินสายมูกันต่อเนื่องสำหรับสองนักร้องสาวลาล่าธัญญาอาร์สยาม ล่าสุดได้เดินทางไปยังคุ้มคำชะโนดจังหวัดอุดรธานี เพื่อร่วมพิธีบวงสรวงส่งพญานาคราชทั้งสี่ตระกูล เข้าจำศีลในช่วงวันเข้าพรรษา บรรยากาศเริ่มในช่วงค่ำท่ามกลางสายฝนที่โปรยปราย มีการถวายเครื่องสักการะ เครื่องบวงสรวงแด่องค์พญานาคราช รวมถึงการขอขมากรรม ต่อด้วยทางนักร้องสาวธัญญาอาร์สยาม ได้ร้องเพลงถวายเป็นเพลงแนวอีสาน ส่วนทางด้านลาล่าอาร์สยาม ได้มีการรำบวงสรวงถวายส่งปู่ย่านาคราช เข้าจำศีล ซึ่งรำได้สวยงามมากๆกว่าทุกครั้ง แถมเจ้าตัวยังเปิดเผยอีกว่า ทางทีมงานเปิดเพลงผิดทำให้เธอต้องเปลี่ยนท่ารำใหม่ ซึ่งไม่ค่อยได้รำและไม่ได้ซ้อมมา แต่ก็รำจนจบเพลง ความยาวรวมเกือบ 15 นาที และเธอมีความเชื่อว่า เธอไม่ได้รำเอง แต่ปาฏิหาริย์บางอย่างทำให้ผ่านไปได้ด้วยดี จนมาถึงเวลาที่ทุกคนในงานลุ้นกันตัวโกง นั่นคือการเสี่ยงทายจับลูกปิงปองของลาล่าธัญญาและปั้นเมฆ โดยลาล่าจับได้เลข 9 ธัญญาจับได้เลข 0 ส่วนปั้นเมฆจับได้เลข 6 เท่ากับเลข 906 ปังไม่ปังรอลุ้นกันได้เลยค่ะ